ครับก็พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่สองหกนะครับ หนองคายปลายทางกรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยานะครับในเวลาตีห้าสี่สิบสามนาทีนะครับ คิว เอส วาย วันนี้นะครับ ห้าสองศูนย์หกนะครับ ก็วันนี้ล่าช้ามาแปดสิบห้านาทีนะครับ ล่าช้ามาเยอะเลยครับวันนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมตอนขบวนรถออกกันทีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตามสถานีนะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่สองหกนะครับ หนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วนะครับสถานีต่อไปสถานีรังสิตดอนเมืองและสถานีปลายทางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ล่าช้ามันหนักเลยครับวันนี้ อีกขบวนหนึ่งก็ สิบนะครับ ด่วนพิเศษที่สิบก็ล่าช้าเหมือนกันนะครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบสี่นาทีครับ ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์เกือบหกเกือบเก้าโมงครับวันนี้ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ